ไอ้พวก bad boy ได้ตอกสาวก่อนตลอดยิ่งเอายิ่งพัฒนาตัวเองเงินมันก็ไม่ต้องเสียเยอะไข่ทิ้งไว้ก็ไม่ต้องรับผิดชอบภาระก็ไม่มีร่ำรวยขึ้นไปอีกอ่ะฝั่ง bad boy แยกไว้นะ ส่วนพวกอาหวังรับจบ ต้องเลี้ยงทั้งเมียและลูกของ bad boy ภาระก็เยอะยิ่งอยู่ยิ่งจนจะหาสาวใหม่ก็ไม่ได้เพราะเงินยังไม่มีจะแดก ข้อนี้ถูกต้องอย่างที่บอกไงเราถึงต้องเป็น พวก bad boy ซะคือเราเลือกได้เนี่ยข้อมูลเรามีครบอยู่แล้วว่าจะเป็น bad boy ไหมหรือมันจะเป็นอาหวังหรือจะเป็นพวกซิมรับจบที่ถูกธรรมชาติคัดออก แล้วผู้หญิงก็ไม่เอาด้วยผู้หญิงเลือกทีหลังก็เลือกได้ทั้งสิ้น อย่างที่ครูตีบอกอ่ะเดี๋ยว ไล่ทำลายให้ฟังนะ bad boy กูไม่สนว่าผู้หญิงจะลำบากหรือดี กูตอบไปก่อนเอาสนุกไว้ก่อนผู้หญิงเงี่ยนกูก็เอา ไม่ต้องวางแผนชีวิตครอบครัวหาเหวอะไรทั้งสิ้นท้อง ก็ทำตัวเองเร็วๆแล้วกูก็ทิ้งไปหาผู้หญิงคนใหม่ แล้วถ้ามึงบอกว่าท้องแล้วกูทำผู้หญิงคนใหม่ท้องด้วยจบแยกย้ายกันชิบหายหมด กูไม่สน อะไรทั้งสิ้นกูรอดแล้วยีนถูกรอดแล้วเนี่ยยีนตัวเองรอดยีน bad boy มันรอดแล้วนะ แล้วผู้หญิงเลเวลตก หา bad boy หรือไอ้พวกนี้มาจบก็ไม่ได้เพราะว่า bad boy มันรู้ดีว่ามันจะไม่จบยีนมันเป็นอย่างนี้โดยธรรมชาติ ก็ต้องหาพวกซิมหาพวกอหวังมารับจบว่าเนี่ยฉันรักแท้นะ ฉันผิดพลาดไปแล้วฉันเคยเลือกผิดแต่เธอจะเป็นฮีโร่ขี่ม้าขาว ไอ้พวกนี้ก็ยิ้มละลื่นละลึกละลีว่าแบบโอ้ยกูเป็นฮีโร่ของผู้หญิงไม่ใช่มึงถูกหลอกให้รับจบ โดยยีนของ bad boy และความผิดพลาดของผู้หญิงที่มึงต้องรับ แล้วผู้หญิงได้ยีน bad boy ไปแล้วผู้หญิงเนี่ยอยากจะเอาอีกคนนึงแต่ให้มึงรับจบก็คิดเอาเองแล้วกัน แล้วอย่างที่บอกว่าเมื่อรับจบเสร็จ จะไปหาเมียใหม่จะไปหาต่อเพิ่มได้ไหมไม่ได้ต้องเลี้ยงคนนี้แล้วคนนี้ก็จะตรวจสอบทรัพย์สินทรัพยากรรายได้มันทั้งหมดแล้วก็ยึดไว้ ในขณะที่ bad boy ก็ไม่ให้ตรวจสอบอะไรแล้วมันก็ไปตอกเรื่อยๆ จนถึงจุดหนึ่งปุ๊บ ไอ้นั่นมันได้ผู้หญิงเยอะแหละมันผ่านโลกมามากพอละ ส่วนเรายังผ่านไม่เยอะ ก็รับจบไปรู้สึกเสียโอกาสไหมล่ะ หรือรู้สึกว่าตัวเองยังเป็นคนดี เป็นคนที่แบบเนี่ยเป็นฮีโร่ขี่ม้าขาว ทำไมเธออย่างนี้ฉันเป็นคนรับจบฉันเป็นคนดีฉันเป็นเหยื่อของสังคม ถ้ายังรู้สึกอย่างนั้นอยู่ก็ทำต่อไปเพราะนี่ธรรมชาติคัดสรรเองอย่างที่บอกว่าลูกศิษย์ครูตีจะไปในเส้นทางของ bad boy จะได้มีพวกอหวังและพวกซิมเนี่ยรับจบไปผู้หญิงจะได้ไม่ต้องมาตามรังควานลูกศิษย์หรือคนที่ของฉันว่าอย่างที่บอกว่า เอ้า เวลาจะซ้อมเซ็กกับผู้หญิงเก่งๆอ่ะจะขยี้เม็ดจะเอาเก่งๆเนี่ยอยู่ดีมึงคิดเองเก่งเองไม่ใช่ต้องขยี้ของจริง ต้องควักของจริงต้องเอาของจริงเนี่ยกว่ามันจะเก่งกว่าจะเข้าอ่านบรรยากาศผู้หญิงออกกว่าจะปล่อยผ่านได้กว่าจะ ฝึกเกมสำเร็จก็ต้องฝึกกับพวก low level แล้วเกิดมันท้องเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะจบกับคนนี้นะไม่ มันมีพวกไอ้พวกซิมพวกอหวังรับจบอยู่แล้วตามธรรมชาติมึงปล่อยให้พวกเคียนี้จบไป get ยัง เก็ตยังเก็ตยังสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับจะให้เป็นอย่างไรก็ได้เพราะคือมันไม่ใช่ผิดนะธรรมชาติมันก็ต้องเป็นอย่างนี้คือ ธรรมชาติอะ ตอกมาเยอะอะแล้ว ลูกมันออกมายีนมันออกมา ไม่มีพวกผู้ชายเบต้าไม่มีพวกซิมไม่มีพวกอาหวังมารับจบยีน bad ก็ตายห่าหมดดิ ก็ต้องมีไอ้พวกดีๆพวกเนี้ย มาคอยทำให้ยีน bad อยู่รอดเป็นยีน bad รุ่นถัดไป ธรรมชาติคัดสรรให้พวกนี้อยู่รอด get ยังสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเท่านี้ คิดเอาเองแล้วกัน ถ้าผู้หญิงเขาชอบจะจนจะรวยจะหล่อไม่หล่อก็ไม่สำคัญละผมคิดว่านะโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆ ใช่ถ้าชอบแล้วคงไม่สำคัญแต่ประเด็นคือ ถ้ายังไม่ชอบล่ะ แล้วจะทำยังไงให้ชอบอ่ะ เอ๊ะ จะทำยังไงให้ชอบนะเอ๊ะหน้าตาก็ต้องดูดีหน่อยไหม การแต่งตัวก็ต้องดูดีหน่อยไหม เอ๊ะจะชอบอ่ะก็ต้องพาฉันไปมันไม่ใช่พาฉันไป จะชอบผู้ชายคนนี้ได้ดูเนี่ย นึกภาพโมเมนต์นะ ไปเที่ยวสักที่หนึ่งแล้วอยู่ดีก็รู้สึกตกหลุมรักผู้ชายคนนี้ขึ้นมาเฮ้ยมันมาจากไหนวะ มาจากการที่มีรถพาไปเที่ยววะ มาจากการที่มีเงินมีอาชีพ มีธุรกิจ มีการเก็บออมมีการลงทุนที่ทำให้ฉันมีที่ทำให้เขามีตั๋วเครื่องบินในการพาไปซื้อทริปเที่ยวหรือพาข้ามประเทศไปเที่ยวแล้วสร้างโมเมนต์พิเศษที่ทำให้ฉันจดจำและตกหลุมรักผู้ชายคนนี้ ขั้นตอนที่ทำให้ผู้หญิงชอบมันใช้เงินไม่ใช่เปย์ตรงๆนะ มันใช้เงิน และความหล่อ รูปลักษณ์หน้าตาข้างนอก มันทำให้ผู้หญิงตัดสินใจที่จะไปต่อ เก็ตยัง อ้าวเผื่อไม่บรรลุเผื่อยังไม่นิพพานนะ เวลาที่เราจะชอบผู้หญิงสักคนหนึ่งอะ เรามองที่ตีนหรือมองที่หน้า มองที่นมหรือมองที่อย่างอื่นล่ะ แล้วก็มองที่พวกนี้ทั้งนั้นอ่ะเอ๊ะนมใหญ่เป็นยังไงบ้างนะเฮ้ยนมเล็กหน่อยแต่ว่าหน้าสวยเบ้าหน้าแม่งฟ้าประทานเลยอย่าเอาอ่ะเฮ้ยตูดมาเฮ้ยขามาโอ้น่าเอาดีว่ะ สวยถูกใจกูเลยนะ อ้าวเอางั้นไปต่อกัน เราก็ตัดสินที่รูปลักษณ์หน้าตาข้างนอก COS ข้อที่1เหมือนกันปะ แล้วผู้หญิงไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจแบบนี้อ่ะ และอย่างที่บอกธรรมชาติมันคัดสรรให้ต้องเลือกแบบนี้ ถ้าไปเลือกไอ้พวกประเภทผู้ชายหน้าเบี้ยวผู้ชายที่ไม่ดูแลตัวเองเกิดมาแล้วก็พิกลพิการคิดว่าผู้หญิงจะรอดเหรอ เรื่องลูกเรื่องผัวเก่ายิ่งจนปัญหายิ่งเยอะเลี้ยงลูกให้โตไม่ง่ายนะครับหนีให้ไกลๆเลยโอเคขอบคุณเมนนี่มากๆข้อนี้ถูกต้อง ฟังให้ดีนะ ผู้หญิงที่มีลูกอยู่แล้วก็จะมีปัญหาลูกอยากเจอพ่อพ่ออยากเจอลูก เราจะไปขวางกั้นได้ไหมตามศีลธรรมตามบทที่มันควรจะเป็น อ้าวก็ขวางไม่ได้ขวางไม่ได้ปัญหาเกิดไหมวันหนึ่งที่พ่อมันอยากตอกแม่ทำไง แล้วส่วนใหญ่ที่มันทิ้ง ผู้หญิงไปได้ทิ้งลูกไปได้เป็นไงเวลสูงแล้วถ้ามันอยากจะตอกมันได้ตอบปะมันได้ตอก <laughs> แล้วที่มึงจ่ายล่ะ แล้วที่มึงให้ความจริงใจไปล่ะที่มึงดูแลอยู่ล่ะ ทีนี้ไปต่อนะ การจะเลี้ยงลูกสักคนหนึ่งเด็กสักคนให้โตจบ การเรียนปริญญาหรือแม้แต่มีครอบครัวได้เนี่ย ไม่ง่ายถูกปะ ใช้ทุนเยอะถูกปะ แล้วผู้หญิงที่ตึงอยู่แล้วมักจะต้องการอะไรจากผู้ชายที่มาเลี้ยงลูกติด การเงิน แล้วแต่ตัดสินใจมีลูกใหม่ยากไหม ยากตัดสินใจการมีลูกใหม่ยาก แล้วถ้าเมื่อเราตัดสินใจที่อยากจะมีลูกล่ะ พี่คนโตก็ไม่โอเคเพราะที่ผ่านมา กูได้ความรักกูได้เงินกูได้ทรัพยากรทั้งหมดจากทั้งพ่อเลี้ยงและแม่กู อยู่ดีๆจะมีคนปันความรักกูไม่ยอม แม่ก็ต้องตามใจอีกเพราะอย่าลืมนะท้องแรกก็ต้องตามนั้นให้ความสำคัญมากกว่า ผัวใหม่มีความสำคัญน้อยกว่าเพราะเข้ามาแค่เลี้ยง มึงหายไป กูจะแค่เอาผู้ชายคนใหม่มาเย็ดกูแล้วก็เลี้ยงต่อเท่านั้นเอง คิดให้ดีนะ ว่าเราจะเวลา10ปี15ปีหมดไปกับผู้หญิงลูกติด และกับลูกที่ไม่ใช่ยีนของเราเนี่ย คิดให้ดี ตรงนั้นที่หมดไปอ่ะ หลักล้านนะเวลา10ปี15ปี ไปหาผู้หญิงที่หน้าตาพอกันใช้เวลาสักหน่อยอาจจะสักปี2ปี แล้วได้มาเป็นผู้หญิงของเราลูกของเรา ไม่ต้องโหลด save คนอื่นมาเล่น เล่นเองจนออกมาเองไม่ใช่ไปโหลดชาวบ้านเขามาเล่นคนอื่นเขาต่อกันไปแล้ว save ไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปเล่น เล่นเองสนุกกว่า หรือชอบพวกโหลดพวกประเภทโหลด save ชอบแบบนั้นก็ตามสบายสำหรับคลิปนี้ฝากเท่านี้คิดให้ได้ อ๋อเรามีแผนในใจเลยทำร้ายคนอื่นได้เลยใช่ไหมครับโอเคขอบคุณเมนี้มากๆจริงๆแล้วถ้าวัดตามธรรมชาติและโดยรวมที่เป็นอยู่ใช่ถูกต้อง เมื่อเราถูกยืม ครั้งแรก เราจะคิดว่าเราเป็นคนดีถ้าไม่ให้เราจะเป็นคนไม่ดี เราต้องจำเป็นต้องให้ยืมและเมื่อยืมแล้วถูกโกง เราจึงมีข้ออ้างให้ตัวเองว่า กูเคยถูกโกงกูจึงไม่ให้มึงยืมต่อเรามีแผลในใจเราจึงทำร้ายคนอื่นได้ด้วยการที่ว่ากูไม่ให้คนอื่นยืมแล้ว เราไม่เคยฟิกไม่เคยเคี่ยวขนาดนี้ แต่เมื่อถูกโกงถูก ละเมิดอะไรบางอย่างเราจึงฟิกแล้วคนอื่นที่ไม่เข้าใจมันจะมองว่าเราเหี้ยมมันจะมองว่าเราแบดมันจะมองว่าเราเลว แต่เมื่อเข้าใจเหตุผลพวกเหี้ยนี้หุบปากหมด ฉะนั้นที่บอกเกี่ยวกับเรื่องความรัก เมื่อเรามีแผลในใจที่บอก ลูกศิษย์และคนติดตามในช่องครูติทั้งหมดล้วนมีแผลทั้งสิ้น ถ้าเราไม่เคยโดนผู้หญิงอกหักอกมาก่อนหรือทรยศหักหลัง ทั้งที่เราดีกับเธอเนี่ย เราจะมี แรงบันดาลใจในการเรียนรู้ หรือความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองไหม ก็คงไม่ ฟังขั้นตอนนี้ให้ดีนะ เรากระจอกผู้หญิงทิ้งเราไปหาผู้ชายคนใหม่ เราจึงมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่ และผ่านผู้หญิงมาระดับหนึ่ง แล้วเมื่อถึงจุดหนึ่งที่ผู้หญิงต้องการจะจับ แล้วผู้หญิงมาทำดี และบอกว่าทำไมไม่ได้ใจทำไมเธอไม่เปลี่ยนสักที เราจะรู้อยู่ในหัวเลยโดยเฉพาะถ้าติดตามช่องครูตีว่า มึงเอาความดีมาแลกคุณค่ากูไอ้เหี้ย มึงเอาคุณค่ามาแลกดิ มึงแสดงให้เห็นว่ามึงสวยขนาดที่แบบว่าผู้ชายเจ๋งๆกว่านี้เอามึงได้แล้วมึงยังเลือกกูอันนี้กูเลือกมึง กูยอมรับความดีกับมึง แต่ลองมึงสวยเกินกว่าที่กูจะเอาอยู่ดิมึงก็ไปเปิดตูดแนบหนีจากกูอยู่ดีฉะนั้นความดีของมึงไร้ความหมายมึงต้องทำเพราะมึงต้องทำแค่นั้นเองเป็นความดีแบบเสแสร้งกูรู้แก่ใจเพราะกูโดนมาแล้ว แผลในใจเท่านี้พอปะ หรือถ้าไม่พอไม่เป็นไรไม่ต้องฟังครูตี เดี๋ยวให้ผู้หญิงกระทืบเราให้มากพอให้ BadBoy ฟันผู้หญิงของเราเอาผู้หญิงของเราแล้วเมื่อคืนของเราให้มากพอ เดี๋ยวแผลในใจเราเยอะพอเอง ไม่ต้องให้ครูตีสอน ธรรมชาติและสังคมสอนเราเองโดยเฉพาะผู้หญิงที่เรารักอ่ะ เจ็บสุดละไอ้พวกเนี้ย แค่นี้แหละคิดเอาเอง อีเมลที่ครูตีบอกตรงๆไม่ได้เรียกว่าตรงตะกะแบบนี้เรียกเฮี้ยค่ะขอบคุณค่ะโอเคขอบคุณเบนนี้มากๆอ่ะครูตีจะบอกอย่างนี้แล้วกัน ถ้าผู้ชายสักคนหนึ่งที่พัฒนาตัวเองมาอย่างดีแต่ว่าเขา ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ไม่เก่งเกมเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิง แล้วดันมีผู้หญิงสักคนหนึ่งที่เป็นนักขุดทองพวก gold digger นะพวกนักขุดทองเนี่ยเห็นแล้วผู้ชายคนนี้พัฒนาตัวเองมาอย่างดีรวยมีฐานะแล้วนะมีรถมีบ้านมีกิจการมีลูกน้องแล้วเนี่ย อ้าว กูอาศัยที่กูผ่านผู้ชายมาเยอะเกมกูเก่งเนี่ยเข้าไปจับผู้ชายคนนี้ก่อนเลยแล้วได้มาแล้วเนี่ย แล้วครูติกำลังออกมาบอกความจริงผู้ชายคนเนี้ยตรงๆแบบเนี้ยผู้ชายลูกศิษย์ครูติเยอะแยะว่าเฮ้ย เองสามารถที่จะมีสองทางเลือกนะ เฟดตัวเองเลิกออกจากผู้หญิงคนเนี้ยที่มาหลอกจับมึงเนี่ย ไปหาผู้หญิงที่มีคุณภาพดีกว่านี้พัฒนาตัวเองดีกว่านี้ดูแลตัวเองดีกว่านี้สัมสอนน้อยกว่านี้ได้นะมีโอกาสนอกใจกับมึงเนี่ยน้อยกว่านี้นะ เพราะผู้หญิงที่ผ่านมาเยอะเกมมาเกมมีโอกาสจะนอกใจสูบทรัพยากรมึงไปใช้ถลุงหรือเล่นการพนันแล้วแต่เนี่ย เยอะมากนะบอกตรงๆแบบเนี้ย เพื่อให้ผู้หญิงที่พัฒนาตัวเองอย่างดีเป็นของดีมาเป็นแม่ของลูกแล้วผู้ชายก็ได้ของที่ดีเพราะตัวเองก็พัฒนาตัวเองมาแล้วอย่างดีเนี่ย สมควรได้กันแล้วเนี่ย อันนี้คือการบอกตรงๆและครูตีบอกในฝั่งของลูกศิษย์ผู้ชายครูตีว่าเฮ้ยอย่างโง่อย่างโง่มึงอย่าเป็นอาหวังนะมึงอย่าเป็นซิมนะมึงอย่ารับจบนะโดยเฉพาะไอ้พวกประเภทผู้หญิงลูกติดที่ไปสัมสอนมาเต็มที่หรือแม้กระทั่งไปตัดสินใจเอากับผู้ชายคนอื่นก่อนที่จะเลือกผู้ชายคนนี้ คือมึงไม่ได้คิดถึงอนาคตไม่พิดิกเลยเหรอว่า คนนี้จะดีหรือเปล่านะฉันว่าไว้ก่อนดีกว่าขอดูกันไปนานๆเมื่อตัดสินใจว่าจะไม่ดูดีแล้วคนนี้ดีที่สุดตัดสินใจแบบนี้แล้วให้ท้องแรกเป็นของผู้ชายคนนี้แล้วแล้วมันทิ้งออกไปมันไม่รับผิดชอบเนี่ย เป็นหน้าที่ของผู้ชายที่สร้างตัวเองมาอย่างดีพัฒนาตัวเองมาอย่างดีรับจบเหรอลูกศิษย์ของฉันใช่เหรอไม่ใช่ เก็ตยัง นี่คือสิ่งที่ครูตีออกมาบอก กับผู้ชายตรงๆก็บอกกันทั้งประเทศนั่นแหละ อย่าไปรับจบ พูดกันตรงๆแบบนี้ เก็ตยังสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับลุยส่วนในช่องครูติก็จะมี วิธีให้เอ้าอยากจะเลิกเอากาแฟตัวเองออกมาค่อยๆผลักออกไปนะ ถ้าอยากจะมีคบซ้อนให้มันสมน้ำสมเนื้อกันให้มันศีลเสมอกันโอ้ก็มึงก็ผ่านผู้ชายมาเยอะแล้วแล้วกูดันทะลึ่งแต่งแล้วคบกับมึงแล้วหรืออาจจะมีลูกแล้วไม่อยากเลิกแล้ว กูก็รู้สึกเสียเปรียบอะเอาฟังแล้วรู้สึกเสียเปรียบไหมรู้สึกตื่นรู้ถึงความจริงไหมว่ามึงโดนเอาเปรียบอยู่จากทั้งผู้ชายคนอื่นและผู้หญิงคนนี้ด้วย เอ้าใช่เมื่อเป็นอย่างนั้นปุ๊บเอ้าแล้วมึงลองคบซ้อนดูพอมึงมีเมียสองคนมีเมียน้อยหรือมีกิ๊กออกชัดเจนแล้วกูจะเอาแบบนี้นี้โอ้ยกูเก็บไว้อย่างนี้รู้สึกสมน้ำสมเนื้อมากขึ้นไหมรู้สึกว่าถูกได้แก้แค้นและเอาคืนด้วยถูกไม่ใช่แก้แค้นนะถูกเอาคืนได้อย่างสมน้ำสมเนื้อมาโอเคโอเคกูรับจบมึงจริงแต่ว่ากูก็มีการคบซ้อนแล้วกูมีเมียน้อยด้วยถือว่า ไม่เสียเปรียบจากกัน จริงมาล่ะ ไปเดทกับสาวแล้วสาวไม่มีทีท่าจะช่วยออกเลย ตอนเราจ่ายตังก็ยืนเล่นมือถือทุกรอบก็คือยืนจ่ายไอ้ยืนเล่นนะชิวๆแบบเหมือนแบบไม่ได้สนใจนะเดี๋ยวผู้ชายจ่ายหรือทำเป็นแบบนี้อย่างนี้เราก็จะไม่กล้ารบกวนเราก็จะจ่ายแทนถูกไหม แต่พอจะเจอคนประเภทนี้แล้วไปต่อไม่ถูกทำไงดีอย่าคิดเธอไว้เพราะง่ายแต่ก็อยากให้เธอออกบ้าง ขั้นแรกนะที่ครูติให้พิจารณานะเจอผู้หญิงพวกประเภทขุดทองหรือพวกประเภทพึ่งพิงเต็มที่นะ สมมุติเราจ่าย มื้อหนึ่ง300 500เนี่ย <coughs> คิดออกมาแล้วเป็นต่อเดือนสมมติต่อเดือนหนึ่งอาจจะสัก 5,000 7,000 จำนวนนี้ที่เราจ่ายอยู่ รู้สึกคุ้มได้คุ้มไหมที่ได้เซ็กประมาณนี้อยู่ เนี่ยเมื่อเธอง่ายเราได้เธอง่ายเนี่ยคุ้มไหมเพราะอย่าลืมเพราะสิ่งที่เราก็ได้ง่ายเนี่ยมันคือการที่เธอเอาเซ็กเข้ามาแลกมื้ออาหารเธอเอาเซ็กส์ มาแลกการท่องเที่ยว เธอเอาตัวเธอเองอะไรบางอย่างเนี่ยมาแลก ความใกล้ชิดมาแลกเพื่อได้ทรัพยากรเรา มันถึงได้ง่ายไงมันคือการซื้อขายแลกเปลี่ยนในรูปแบบที่ไม่ได้จ่ายตรงๆแต่เป็นลักษณะว่าอยู่กับฉันน่ะมีเซ็กกับฉันน่ารักกับฉันเนี่ย ก็จะได้ กินมื้ออาหารดีๆนะ ไปเที่ยวที่ดีๆนะได้นั่งรถคันนี้นะที่ฉันมี คิดข้อแรกคุ้มไหม ไม่คุ้มเราลดค่าใช้จ่ายถ้าคุ้มไปต่อเพราะทุกอย่างมีราคาต้องจ่ายทีนี้เมื่อไม่คุ้มเราอยากลดค่าใช้จ่าย ตามนี้นะ พาไปหามื้ออาหารที่ราคาต่ำลงเพราะเราจะจ่ายน้อยลงเช่นสมมติปกติถ้าเราจะกินเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วกันมันคุยง่ายสมมติเดิมๆเราจ่ายอยู่700หัวละ700เฮ้ยเฮียลดลงเหลือหัวละ400ลดลำดับลงหน่อย ข้อแรกไม่ต้องอธิบาย แต่พอผ่านไปสักระยะแล้วบอกเนี่ยกินอันนี้ดีกว่า ไม่ใช่ ไม่อยากกินนั้นแต่ลดรายจ่ายลงนิดนึง จะได้มีเงินสร้างตัวมีเงินเก็บไปเที่ยวอะไรมากขึ้นแต่คือไม่ว่ากันไปแต่คือจะจ่ายแค่นี้ ลดที่จ่ายลงมา ผู้หญิงอาจจะมีการ request small request เนี่ยขออะไรเพิ่มขึ้นเทคนิคตามสัญชาตญาณผู้หญิงนะ มึงจ่ายค่าอาหารลดลง จ่ายนี่เพิ่มได้ไหมหรือบางวันที่เราไม่ได้พาเธอไปกินบอกเนี่ยก็ปกติจ่ายอยู่มื้อนึง400วันนี้ไม่ได้พาไปกินขอเงิน400แทนได้ไหม ครูตีให้เกมตรงนี้นะคำพูดอุ้ยไม่ให้ไม่กินก็คือแค่ไม่กินพี่ก็ไปกินตามปกติก็เท่านั้นเอง แลกเปลี่ยนเป็นเงินสดไม่ได้ อย่าให้ผู้หญิงคุมเกม เก็ตยัง นะแค่นี้ทำตามแค่นี้เองแล้วรายจ่ายจะลดลง เราไม่จำเป็นต้องกินดีทุกครั้งและบางครั้งที่เราจะกินแบบกระโดดไปหัวพันกว่าบาทไปกินเองคนเดียว เสพความสุขเต็มที่จบแต่เวลาไปกินกับเธอก็กินแค่400แค่บางครั้งเท่านั้นพอเข้าใจยัง แค่นี้ก็จะลดรายจ่ายได้แหละลดราคาผู้หญิงได้แหละและอย่างที่บอกว่า เราแบดมากพออธิบายน้อยไม่สนใจผู้หญิงสักเท่าไหร่ผู้หญิงจะไม่กล้าไปจากเราอยู่ดีคีปเธอไว้โดยราคาที่ถูกลง ตามนี้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับส่วนใครต้องการไปต่อถ้าเป็นอารมณ์ประมาณนี้ครูตีตีว่าเป็นความตึงมือแล้วกัน ไปลุยในคอร์สแมนเกมราคาปัจจุบันอยู่ที่ 5,900 บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์แอดได้บนโปรไฟล์ครูตีแล้วครับไปบอกต้องการสมัครคอร์สแมนเกม โอนชำระ 5,900 บาทเข้าเรียนทันทีในนั้นสอนไว้หมดอะลดค่าผู้หญิงทำให้ผู้หญิงเสียความมั่นใจให้ผู้หญิงลดราคาตัวเอง ต่อรองราคาลงมาโดยที่ถ้าต่อตรงๆเองก็แตกมันมีเกมมีวิธีขั้นตอนตรงนั้นมี mindset วิธีคิดให้เวลาทั้งหมดเพราะอย่าลืม ลูกศิษย์ครูตีคนที่ปรึกษาจากหน้าช่องเข้ามาแก้ปัญหาไปเยอะแล้ว จนเจอ solution จนเจอสูตรแล้วว่าคิดแบบนี้นะทำแบบนี้นะผู้หญิงคิดแบบนี้พูดแบบนี้ทำแบบนี้เราจะทำยังไงให้ได้อย่างที่เราต้องการลดราคายังไง keep ไว้ทำให้ผู้หญิงไม่กล้าไปทำยังไง มันลึกถึงขั้นแบบว่า โอเคจ่ายไม่ไหวหรอก ทำยังไงให้ผู้ชายคนอื่นดูแลรับผิดชอบไอ้พวกซิมพวกอาหวังดูแลรับผิดชอบแล้วตอกเธอน้อยๆแต่เราได้ตอกฟรีสอนลึกขนาดนั้นโดยที่ผู้หญิงไม่รู้ตัวด้วยนะผู้หญิงคิดว่าตัวเธอเองทำเองผู้หญิงคิดว่าตัวเธอเองได้เปรียบเธอผู้หญิงคิดเองว่าตัวเองอ่ะกำลังคุมเกมอยู่แต่จริงๆแล้วเราคุมเกมให้เธอคิดแบบนั้น นี่คือการชักใยเกม2ชั้นผู้หญิงตามไม่ทันฟังคลิปนี้แม่งยังตามไม่ทันเราจะบอกให้ในแมนเกมลึกกว่านี้มหาศาล ลุยในแมนเกมได้เลยและมีการอัปเดต คอร์สตลอดเพื่อให้ทันต่อเกมและยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป นะเรียนไม่เข้าใจสอบถามครูตีส่งคำถามเข้ามาปรึกษาครูตีใน LINE แอดได้ตลอดเลย เปลี่ยนแนว train จะดีมากค่ะการพูดวางตัวดีอยู่แล้วอย่า train ครอบครัวแตกแยกโอเคขอบคุณเมนดีมากๆครูตีจะบอกงี้ว่า ฟังโครงสร้างไปพร้อมกันนะ ให้นึกภาพผู้หญิงสักคนหนึ่งไม่ได้พัฒนาตัวเองมาสักเท่าไหร่แต่เก่งเกมนะอาจจะผ่านผู้ชายมาหรือถูกสอนมาโดยอะไรก็แล้วแต่ มาหลอกจับ ผู้ชายสักคนหนึ่งที่เพิ่งพัฒนาตัวเองขึ้นมาและตอนแรกอาจจะยังเป็นอาการเห่อหมอยอยู่ยังไม่ค่อยเจนเวทีสักมากมากนัก ก็ไปเอากันได้กันแล้วแล้วก็จับเป็นผัวเป็นเมียเลยเอาถูกจับทำผัวเป็นเมียกันเอากูดิ้นไม่หลุดแล้วก็ไปตามนี้ แล้ววันหนึ่งเขา พูดง่ายๆเขาคิดไม่ออกหรือง่ายๆว่าเขาไม่มีความรู้เขาไม่ตื่นรู้เขาถูกล้างสมองเขาถูกกดอยู่ครูตีเอามาบอกว่าเฮ้ย มึงไปหาผู้หญิงที่เจ๋งกว่านี้ได้นะหรือถ้าไม่หาผู้หญิงที่เจ๋งกว่านี้ เองก็มีศักยภาพพอจะดูแลผู้หญิงได้มากกว่าหนึ่งนะเว้ย และในด้านกลับกันของผู้หญิงที่เกี่ยวกับเรื่องแตกแยกนะ ถ้าผู้หญิงพัฒนาตัวเองมาอย่างดีมีคุณค่าสูง สวยพอมีคุณค่าพอเลเวลไม่ได้ตกนะ ต้องเสียความมั่นใจและต้องกลัวด้วยเหรอว่าผู้ชายจะทิ้งตัวเองไป มันมีแต่ว่าผู้ชายต้องกลัว ว่าผู้หญิงจะทิ้งไป ตัวอย่างในช่องครูตีมีทุกรูปแบบอยู่แล้ว 4,000 กว่าคลิปยังไงมีทุกรูปแบบแน่นอนที่ ผู้หญิงมั่นใจในตัวเองกูสวยพอกูเอ็กพอกู มีข้อมูลมากพอหน้าที่การงานกูดีพอมึงทิ้งกูกูหาผัวใหม่ทันทีกูไม่กลัวมึงคบกิ๊กมึงแค่คุยกับคนอื่นกูทิ้งทันที ผู้หญิงคุณค่าสูงพอ ก็มั่นใจได้ แต่ถ้ามีความกลัวครูตีจะย้อน reverse กลับไปสำหรับผู้หญิงที่ฟังอยู่แล้ว กลัวนะเพื่อจะได้ใช้ประโยชน์ถ้าเรากลัวนั่นแปลว่าจริงๆแล้วเรารู้อยู่แก่ใจว่าคุณค่าเราไม่พอสำหรับผู้หญิงคนอื่นผู้ชายของเราแม่งของดีและเขากำลังได้ชั้นที่เป็นของห่วยอยู่ ถ้ามีผู้หญิงที่เจ๋งกว่านี้สวยกว่านี้เอ็กกว่านี้มีคุณค่ามากกว่านี้เขามีโอกาสจะเลือกและถ้าเมื่อไหร่ที่เขาคิดได้ จากไอ้ช่องนี้เนี่ย ฉันอาจจะเสียของดีไป แต่ลูกศิษย์ของฉันในฝั่งผู้ชาย เสียของกูคัดของคุณภาพต่ำออกกูรู้แล้วกูตื่นรู้แล้วกูหาของใหม่ที่คุณภาพดีกว่านี้ช่วยกูทำมาหาแดกสวยภูมิใจมากกว่านี้ออกลูกมาก็ดีกว่านี้ เห็นยัง เข้าใจตรงนี้ยังนะมันไม่ใช่สอนการครอบครัวแตกแยก แต่สอนว่า ถ้าคุณค่าไม่พอเราจะเสียของที่ดีไป นี่ข้อแรกนะ และข้อที่2พัฒนาตัวเองตลอดเวลาถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองผู้หญิงคนอื่นที่ติดตามช่องครูตีและพัฒนาตัวเองก็จะได้ผู้ชายที่เป็นของคุณภาพดีไป และข้อที่3ต่อให้ครูตีไม่สอนเกี่ยวกับเรื่องการมีบ้านสองมีกิ๊กหรือหาผู้หญิงใหม่หรือคบซ้อนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันมีผู้ชายทำแบบนั้นโดยธรรมชาติอยู่แล้ว และเขาไม่มีความรู้ที่จะทำ ฉะนั้นในเมื่อถ้าพวกเองจะทำอยู่แล้วนี่ในฝั่งผู้ชายนะ ทำแบบนี้นะมึงไม่พาบ้านหนึ่งล้มละลายนะลูกมึงยังได้เรียนเมียมึงยังคุมกิจการอยู่นะไอ้นั่นน่ะสวยเด็กกว่ามึงเอาเป็นกิ๊กนะมึงเอาเป็นบ้านสองนะไม่ใช่เป็นบ้านหลักไม่ใช่คุมทุกอย่างนะ เดี๋ยวมึงโดนหลอกสู่ไปหาผู้ชายที่เด็กกว่าหล่อกว่าหรือแบดกว่ามึงหมดตัวพร้อมกับครอบครัวมึงต้องมาตั้งตัวใหม่นะ สอนให้คนที่ทำอยู่แล้วยังไงแม่งก็จะทำยังไงแม่งก็นอกใจยังไงแม่งก็จะมีเมียน้อย ทำยังไงไม่พาบ้านหนึ่งล้มละลายลูกต้องออกจากโรงเรียน ครูตีสอนสิ่งนี้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ พวกลูกศิษย์หรือคนที่ติดตามมานานพอจะเข้าใจเจตนาอยู่แล้วแต่พวกมือใหม่หรือพวกเด็กใหม่ที่เข้ามาอาจจะไม่ค่อยเก็ตโดยเฉพาะพวกที่มากับทัวร์แต่อย่างที่บอกว่า คนที่ อยู่แล้วเนี่ย รับมือเบาๆมือกับพวกเด็กใหม่หน่อยให้เขาได้เรียนรู้ในช่องครูตีไปสักพักเดี๋ยวเขาจะถูกครูตี หล่อหลอม ให้เปลี่ยนวิธีคิด ให้เกิดประโยชน์ให้กับเราพวกเราทั้งหมดส่วนพวกที่ปิดกั้นอย่างที่ครูตีบอก มึงปิดกั้นมึงแอนตี้กูเดี๋ยวมึงเจอลูกศิษย์กูอย่างที่บอกอะอย่างที่ถ้าเป็นผู้หญิง แอนตี้ครูตีเยอะใช่ไหมตอนนู้น อะแอนตี้กูเดี๋ยวมึงเจอลูกศิษย์กูไปหลอกฟันนะ อ๋อแอนตี้กูใช่ไหม เดี๋ยวสุดท้ายลูกศิษย์กูจะคุมเกมมึงแล้วก็คบเมียน้อยอยู่ดี แอนตี้ไม่ได้สุดท้ายต้องเข้ามาเสพหาความรู้ที่ฉันเท่านั้นไม่อย่างนั้นก็เจอลูกศิษย์ฉันอยู่ดีซึ่งลูกศิษย์ฉัน มันเป็นแบบ decentralized ไม่มีทางรู้ว่าจะเป็นลูกศิษย์ฉันแค่เรียนรู้แล้วข้อมูลอยู่ในหัวของเขาเดินเกมอย่างแนบเนียน วิธีเดียวที่จะรับมือได้คืออย่างน้อยแม่งจะต้องชนกันศิษย์ระดับอาจารย์เดียวกันแม่งถึงจะพอจะรู้แกวกันได้ โอเคหน้าช่องก็ให้โหดระดับหนึ่งแต่มันต้องเสียถึง 4,000 เก็ตปะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ นี่ให้วิธีการ ทั้งตั้งรับทั้งรุก ทั้งการหาข้อมูลเพิ่ม แล้วเผยไตให้เราเห็นเลยว่าสามารถเรียนรู้ฟรีๆจากช่องครูตีได้ ว่าเกมผู้ชายเป็นยังไงเกมผู้หญิงเป็นยังไง เก็ตยังทุกคนได้ประโยชน์หมด ถ้าพยายามพัฒนาตัวเองแล้วก็เสพความรู้เพิ่มเติมแต่สำหรับคนที่แอนตี้เดี๋ยวมึงเจอกันเก็ตสำหรับคลิปนี้ฝากเท่านี้ลุย